สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของครูหมีนะคะ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อ เพิ่มประสิทธิภาพงานด้วยการจัดลำดับความสำคัญนั่นก็คือการ set priority นั่นเองนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนค่ะน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาก่อนและ ไม่เพียงแค่ได้เคยนะคะ ครูหมีเชื่อว่าทุกคนก็กำลังพยายามจัดลำดับความสำคัญให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ครูหมีก็เป็นคนหนึ่งเช่นกันค่ะที่ พยายามจัดลำดับความสำคัญให้กับงานนะคะ ใน อี พี นี้ค่ะ เราจะเน้นเรื่องงานเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะมาเล่ามาแชร์สู่เพื่อนๆฟังสัก สองถึงสาม หัวข้อนะคะ อ่า ก่อนอื่นเลย อ่า priority หรือการจัดลำดับความสำคัญน่ะ เรานะคะจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนที่สำคัญ อะไรที่เร่งด่วนและสำคัญ อะไรที่เร่งด่วนและไม่สำคัญ งานยุ่งไม่ได้หมายความว่างานจะใกล้เสร็จเสมอไปนะคะ เทคนิคในการจัดลำดับความสำคัญอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราสามารถจัดเวลาวันทำงานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดนะคะ อ่ะ ในหัวข้อที่สองนะคะ ปริมาณและจำนวนงานในแต่ละวัน อ่ะ ตัวอย่างของครูหมีค่ะ ในแต่ละวันครูหมีทำอะไรบ้าง ครูหมีเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ตื่นตั้งแต่เช้า อ่า มีงานก็คือ อ่า ไปส่งไข่ ถ้าวันไหนไปส่งไข่ก็จะตื่นเช้าหน่อยตั้งแต่ตีสี่เลยนะคะ ไปส่งงาน ไปส่งไข่เสร็จ แล้วก็มาเตรียมกับข้าวให้กับลูกๆทั้งสองคนนะคะ ก่อนที่จะไปโรงเรียนก็ประมาณ อ่า เจ็ดโมงเช้าก็คือจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะ ด่วนเร่งด่วน แต่มันเป็นงานที่เราเซตไว้นะคะ อ่า ต่อมาหลังจากนั้นก็จะมีตาราง มีรูทีนของตัวเองคือ ต้องมาออกกำลังกาย ต้องมาออกกำลังกาย และจะมีงานที่ อ่า ต้องทำเพิ่ม ครูหมีไม่ได้ทำงานประจำนะคะ แต่ว่าเป็นการรับจ็อบหลายๆงาน ก็จะมีการทำงานเกี่ยวกับองค์กรเอกชนนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาที่แน่นอน แต่ไม่ ไม่ ไม่ประจำ ตัวไหนด่วนก็คือทำก่อนนะคะ และยังจะมี มีร้านนะคะ ครูหมีเปิดร้านนะคะ ก็จะมีลูกค้าที่ทักมาระหว่างวัน จะบอกว่าทั้งวันเลยก็ได้ และจะมีอีกธุรกิจหนึ่งนะคะ ก็คือการทำธุรกิจยูซาน่า ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพและความงามนะคะ อ่า สังเกตว่างานของครูหมี จะค่อนข้างวาไรตี้หน่อยหนึ่งนะคะ ยังมีอีก อีกกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมาย แล้วมันมีวิธีการจัดการยังไง อ่า ครูหมีมีกลยุทธ์ค่ะ มาฝากกันทุกคนมาแชร์แล้วกันนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ช่วงก่อนนอนครูหมีจะมีการจดงานที่ต้องทำ ไว้ใน กระดาษแผ่นเดียว หรืออ่าเป็นกระดานไว้บอร์ดประจำตัวของครูหมีนะคะ ก็คืออ่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง ก็จะคือจะ list ออกมาเลย แล้วก็จะมาดูว่างานไหนเป็นงานที่สำคัญ ก็จะให้เลย หนึ่ง สอง สาม เรียงไปเลยนะคะ แล้วจะมีการไฮไลท์งานด่วน สมมุติว่าพรุ่งนี้มีการต้องทำหนังสือส่งหน่วยงาน ซึ่งด่วนๆ ก็จะเป็นไฮไลท์ ตื่นขึ้นมาอาจจะเป็นใช้เป็นกิจกรรมแทรกระหว่าง ระหว่าง ลูกๆทานข้าวนะคะ ครูหมีก็จะหยิบงานนั้นมาทำก่อน อ่า พูดง่ายๆก็คือ <laughs> deadline สำคัญที่สุดนะคะ และต่อมากลยุทธ์ต่อมาก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงลำดับ <laughs> ลำดับ ลำดับความสำคัญที่แย่งเวลางานกัน อ่า แล้วก็ สิ่งรบกวนมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ระหว่างกิจกรรมที่ทำ บางที บางทีเราทำงานมีสายเข้ามา เพราะว่ามีลูกค้าที่ค่อนข้างจะวาไรตี้เนาะ ทั้งลูกค้าขายลูกค้าร้านขายของ อ่า ลูกค้ายูซาน่าธุรกิจ แล้วก็มันมีการ train ทีมงานที่อยู่กันคนละที่อะค่ะ ถ้าบางทีเวลาเขาไม่พร้อมเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราต้อง standby เพื่อทีมงานของเราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือน สิ่งรบกวน แต่ถามว่ามันสำคัญไหมสำคัญ เพราะว่าตัวนั้นมันเป็น อ่า สิ่งที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ในระยะยาวของเรานะคะ ตอนเนี้ยสมมุติว่า อ่า ทีมงานโทรมา เขาเข้ามาที่ในเมืองครูหมีอยู่ที่อำนาจเจริญนะคะ เขาเข้ามาอย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะเจอเขาบ่อยๆอ่ะไม่มี แต่ว่าเขาเข้ามาทำธุระหรืออะไรเงี้ย เขาโทรมา เราพร้อมที่จะ เราต้องพร้อมที่จะไป support เขาตอนนั้นนะคะ ผลลัพธ์ไม่ได้เกิดตอนนั้นค่ะ แต่ว่าระยะยาวเกิดแน่นอน อาจจะเป็น บางคนนะคะ สิ่งที่รบกวนเขาอาจจะเป็น มือถือ การเล่นโซเชียล การไถโทรศัพท์อย่างเงี้ย แต่สำหรับครูหมี มือถือมันคืองานนะคะ มันก็เลยจะตัดตรงนี้ไม่ได้ แล้วแต่แต่ละคนเนาะ อ่า และเนี่ยค่ะ คือการ การจัดลำดับความสำคัญของครูหมีเน้นอีกทีก็คือ deadline นะคะ ทุกงานค่ะ <laughs> ทุกงานคือเร่งด่วนและสำคัญ แต่งานที่เร่งด่วนไม่สำคัญมันก็มี เราก็สามารถตัดไปได้เนาะ บางทีมีนัด นัดสังสรรค์ <laughs> ถามว่ามันสำคัญไหมสำคัญค่ะ มันเป็น community ของ ของครูหมีนะคะ แต่ถามว่าไม่ไปได้ไหมได้นะคะ ก็เอาไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ อ่ะ โอเค มันจะยาวกลัวจะยาวไปนะ แล้วก็ อ่า สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือเราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำที่มันยุ่งๆในแต่ละวันเนี่ย มันเกิดผลลัพธ์ ที่เราต้องการไหม เราก็มาเซตมาจัดปริมาณ อ่า ความสำคัญของงานของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ครูหมีอาจจะหลากหลายหน่อย เพื่อนๆอาจจะมีไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน บางคนอาจจะต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จัดการเวลา ตรงนั้นให้ได้ลิสต์ออกมานะคะ แล้วก็ อ่า จัดให้ได้ว่าตัวไหนจะทำให้เกิดผลลัพธ์ ในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวให้ได้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ครูหมีค่ะ อยากจะ สอบถาม อยากจะฟังความเห็นของเพื่อนๆนะคะ ใครมีการจัด Priority งานยังไง ใครมีเทคนิคดีๆ แบบไหนมาแชร์ มาเล่าสู่กันฟัง คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าใครอยากฟังหัวข้อไหนก็ช่วยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ